CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
สวัสดีครับเพื่อนชื่อ eFootball by ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ สิบ แผนที่เป็น formation สี่หนึ่งสามสอง แล้วก็ สี่สามสองหนึ่ง ที่เป็นรูปต้นคริสต์มาสนะครับในเวลาที่ผมอัดคลิป อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมีคนขอเข้ามาครับอยากได้ ให้ผมรวมนะครับ สี่หนึ่งสามสอง แล้วก็ สี่สามสองหนึ่ง ในสัปดาห์นี้นะครับผมก็ได้รวมทั้ง สิบ แผนนี้มาฝากพวกเราในสัปดาห์นี้คลิปนี้ขอสัก หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นวายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นวายบายจารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นวายบายจารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับ ไปดู อ๋อ สี่หนึ่งสามสอง แล้วก็ สี่สามสองหนึ่ง นะครับรวมทั้งหมดทั้งมวลเลยครับที่มีในสัปดาห์นี้ที่เป็น formation นี้นะครับ ทั้งแผนใหม่แผนเก่านะครับโอเคไปดูแผนนี้เลยมาใหม่หมัดมาดเทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ระบอลเคาน์เตอร์นะครับลาแผน สี่สี่เก้าก็ไปที่ สโมสรเบททีมซิติ้ง ไปที่เป็นทีมครับ โอเคครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียนะครับแล้วก็ตามหาลีกประเทศไทยครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด เอฟ ซี และแผน สี่สิบเก้าก็ดันไปแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่หนึ่งสามสอง ครับหลังสีหน้าคู่ครับตัวนี้เป็นสเตฟิลหน้าคู่ฝั่งซ้ายเป็นหน้าต่ำ เทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ระบอลเคาน์เตอร์ลาแผน สี่สี่เก้า สโมสรบีจี ปทุมยูไนเต็ด เอฟ ซี ครับ ไปดู สี่หนึ่งสามสอง อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ long ball counter แล้วก็ quick counter ก็มาใหม่ ในสัปดาห์นี้นะครับลาแผน สองห้าสิบเอ็ดก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่ไปทีมครับ โอเคนะครับทีนี้เลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็ตามหานะครับลีกอาร์เจนตินา เลื่อนหาสโมสรที่ สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ลาดแผน สองห้าสิบเอ็ดก็ดันไปแบกกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่หนึ่งสามสอง นะครับ ตัวนี้แตกต่างกันหน่อยมีปีก ต่ำสองข้างหน้าคู่ฝั่งขวาเป็นหน้าต่ำพี่น้องเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter ลาดแผน สองห้าสิบเอ็ด ครับไปดูแผนนี้ครับเมื่อกด default มามันจะเป็น สี่สองสอง แต่ ลักษณะการยืนมันจะเป็นคล้ายๆกันกับ สี่หนึ่งสามสอง แบบนี้เลยนะครับเทคนิคหลักก็จะเป็น long ball ลาดแผน สามสองห้าก็ไปที่ตสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปทีมไปทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่ North and Central America แล้วก็ตามหา ยู เอส แอล Championship ครับแล้วก็เลือกที่สโมสร Indy Eleven รหัสแผน สาม สอง ห้า กด done ไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง สอง ครับนะครับถ้าอยากได้ สี่ หนึ่ง สาม สอง ก็เปลี่ยนจาก ซี เอฟ Center Midfield เป็นปีกขวาต่ำนะครับก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับเทคนิคหลักก็จะเป็น long ball จ้าๆหลักแผน สาม สอง ห้า สโมสรอินดี้อีเลฟเว่นครับ ไปดูตัวนี้ครับ แค่ย้ายฝั่งแค่นั้นเองนะครับเซนเตอร์มิดฟิลด์จะอยู่ฝั่งซ้าย กด default มาจะยืนแบบนี้เลย เทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ quick counter หลักแผน สี่ สี่ สี่กดไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย แล้วก็ตามหาลีกประเทศไทยครับแล้วก็เลือกที่สโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี หลักแผน สี่ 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 กด done ไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง สอง ครับ ตัวนี้ center midfield ก็จะเป็นปีกต่ำนะครับนี่ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง เปลี่ยนจาก ซี เอ็ม เอฟ เป็นปีกต่ำนะครับ เทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ Quick Counter รหัสแผน สี่ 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 สโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี ครับ ไปดูตรงนี้ครับ ตรงนี้จะไม่มีกลางรุกนะครับ ก็จะมีทั้งแผนใหม่แผนเก่าปรับปนกันไปไว้น้อง โอเคนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ตรงนี้นะครับรหัสแผน สี่ สี่ สิบสี่ ครับกดไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับ เลือกที่เอเชียโอเชียเนียแล้วก็ตามหานะครับลีกประเทศไทย ทีนี้เลื่อนหาครับสโมสรชลบุรี เอฟ ซี นะครับรหัสแผน สี่ สี่ สิบสี่ กด done ไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ หนึ่ง สาม สอง ครับกลางรับ หนึ่ง ตัวฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลด์สองข้างเป็นปีกต่ำหน้าคู่นะครับแทคติกหลักเป็นเอาไวรหัสแผน สี่ สี่ สิบสี่ สโมสรชลบุรี เอฟ ซี ครับไปดูที่นี้ครับ หน้าคู่ ซี เอฟ สอง ตัวฝั่งซ้ายเป็นกลางรับฝั่งขวาเป็นเซนเตอร์ฟิลด์แทคติกหลักเป็น possession game และก็ long ball counter รหัสแผน หนึ่ง สิบห้า สิบสามกดไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับโอเคนะครับ ทีนี้เลือกที่ทวีปยุโรปครับ แล้วก็ตามหาลีกนี้เลยนะครับลีกโปรตุเกสครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรไอตัวนี้เลยนะครับเบนฟิก้ารหัสแผน หนึ่ง สิบห้า สิบสาม กด done ไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง ครับ การรับ หนึ่ง ตัวฝั่งขวาเป็นเซนเตอร์ฟิลด์หน้าคู่ ซี เอฟ สอง ตัวนะครับ เทคนิคหลักก็จะเป็น possession game แล้วก็ long ball counter รหัสแผน หนึ่ง สิบห้า สิบสาม ครับ ไปดูตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น quick counter นะครับกลางรับฝั่งขวา โอเครหัสแผน สอง ห้า เจ็ดกดไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็ตามหาลีกอาร์เจนตินา เลื่อนหาครับสโมสรที่เจ็ดรหัสแผนสองห้าเจ็ดกดดันปลายแบ็กกลับ โอเคนะครับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่หนึ่งสามสอง ครับการรับหนึ่งตัวฝั่งซ้ายเป็นสเตฟิลหน้าคู่เซฟสองตัวนะครับแท็กติกหลักก็จะเป็น Quick Counter รหัสแผนสองห้าเจ็ดครับ ไปดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยืนแบบนี้เลยแต่หน้าต่ำจะอยู่ฝั่งขวาตัวนี้จะเป็นเซฟสองตัวแต่แผนต่อไปจะเป็นหน้าต่ำฝั่งขวานะครับเซฟก็จะอยู่ฝั่งซ้ายแท็กติกหลักเป็นเอาไว้ รหัสแผนสองสามสิบหกก็ไปที่ตสโมสร ไปที่ setting ไปที่เป็นครับ โอเคนะครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็ตามหาลีกบราซิลดิวิชั่นสองครับ ทีนี้เลื่อนหาครับ สโมสรที่สิบหกรหัสแผนสองสามสิบหกกดดันปลายแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่หนึ่งสามสองครับการรับหนึ่งฝั่งซ้ายสเตฟิลหน้าคู่ซิป ฝั่งซ้ายแล้วก็หน้าต่ำฝั่งขวาแท็กติกหลักเป็นเอาไว้นะครับรหัสแผนสองสามสิบหกครับ ไปดูตัวนี้ครับฝั่งซ้ายจะเป็น สเตฟิลแล้วก็ฝั่งซ้ายตัวนี้จะเป็นกลางรับตัวนี้เป็นสเตฟิลนะครับ ซี เอ็ม เอฟ แล้วก็ปีกต่ำฝั่งขวาเซฟสองตัวแท็กติกหลักเป็น Quick Counter รหัสแผนหนึ่งแปดสองก็ไปที่ตัสโมสร ไปที่ setting ไปที่เป็นครับ โอเคนะครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหาไอ้ตัวนี้เลยลีกเดอฝรั่งเศสแล้วก็เลือกที่สโมสรเอเมียนนะครับรหัสแผนหนึ่งแปดสองกดดันไปแบ็กกลับ โอเคทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่หนึ่งสามสอง นะครับ สเตฟิลหนึ่งตัวกลางรับสเตฟิลแล้วก็หน้าคู่เซฟแท็กติกหลักเป็น Quick Counter รหัสแผนหนึ่งแปดสองสโมสรเอเมียน เอส ซี ครับ โอเคครับไปดูตัวนี้ครับ สี่หนึ่งสามสอง เหมือนกันหน้าคู่ฝั่งขวาเป็นหน้าต่ำนะครับมีกลางรับด้วยแท็กติกหลักเป็น long ball รหัสแผนสองหนึ่งเจ็ดก็ไปที่ทสโมสร ไปทีม setting ไปที่เป็นครับ โอเคนะครับ เลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็ตามหาลีกโคลัมเบีย แล้วก็เลือกที่สโมสรที่เจ็ดนะครับรหัสแผนสองหนึ่งเจ็ดกดดันไปแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่หนึ่งสามสอง นะครับ การรับฝั่งขวาครับหน้าคู่หน้าต่ำหนึ่งตัวเทคนิคหลักเป็น long ball นะครับรหัสแผนสองหนึ่งเจ็ดจัดไปครับ ไปดูอีกตัวนึงนะครับตัวนี้เซฟสองตัวแต่มีการรับฝั่งขวาเทคนิคหลักเป็น possession game ครับรหัสแผนสี่หนึ่งสอง ก็ไปที่สโมสร ไปที่ setting ไปที่เป็นทีมครับ โอเคครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียแล้วก็ตามหาลีกเกาหลีครับ เลือกที่สโมสรที่สองรหัสแผนสี่หนึ่งสองกดดันไปแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น สี่หนึ่งสามสอง นะครับการรับหนึ่งฝั่งซ้ายสเตฟิลหน้าคู่เซฟสองตัวเทคนิคหลักก็จะเป็น possession game นะครับรหัสแผนสี่หนึ่งสองครับ ไปดูทีมต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นกองกลางจะรับลึกกว่าแผนนี้นะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็นเอาไว้หลักแผน สาม สี่ เจ็ด ก็ไปที่ ตสโมสรไปทีม setting ไปทีมเป็นทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่ North and Central America ครับแล้วก็เลือกที่ National ครับ ก็ตามหาทีมชาติเม็กซิโกหลักแผน สาม สี่ เจ็ด กดดันไป back กลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง ครับการรับหนึ่งฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลหน้าคู่นะครับเซฟสองตัวเทคนิคหลักเป็นเอาไว้หลักแผน สาม สี่ เจ็ด ทีมชาติเม็กซิโกครับ ไปดูตรงนี้ครับ จะเป็นแผนเปิดวงเกมมิ่งกลางรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลนะครับตัวนี้เป็นเอาไว้หลักแผน สาม สี่ หนึ่งก็ไปที่ สโมสรไปทีม setting ไปทีมเป็นทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่ North and Central America แล้วก็ตามหา National ครับ แล้วก็เลือกที่ทีมชาติแคนาดานะครับหลักแผน สาม สี่ หนึ่งกดดันไป back กลับ กดไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ หนึ่ง สาม สอง การรับหนึ่งฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลปีกสองข้าง ซี เอฟ สองตัวนะครับแท็กติกหลักเป็น โอ วาย หลักแผน สาม สี่ หนึ่ง ทีมชาติแคนาดาครับโอเคนะครับ ทีนี้ครับ ไปดูแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง กันบ้างกลางรุกสองตัวนะครับไปดูแผนแรกเลยตัวนี้จะเป็นเซนเตอร์ฟิลสามตัวเทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน หนึ่ง สอง สามก็ไปที่สโมสร ไปทีม setting ไปที่เป็นทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหาลีกเดนมาร์ก แล้วก็เลือกที่สโมสรที่สามและแผน หนึ่ง สอง สาม กดกันไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับนี่ครับ ซี เอฟ สองตัวกลางลูกสองหน้าเดียวเทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน หนึ่ง สอง สาม พี่น้อง ไปดูตรงนี้ครับยืนแบบนี้เลยแต่กลางรับหนึ่งตัวนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้และก็ possession game ครับหลักแผน สอง สอง ห้าก็ไปที่สโมสรไปทีม setting ไปที่เบติงครับ โอเคนะครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็ตามหาลีกบราซิล แล้วก็ตามหาสโมสรที่ห้าหลักแผน สอง สอง ห้า กดดันไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป จะเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับการรับหนึ่งตัวนะครับเหมือนแผนเมื่อกี้เดะเลยเอาวันและก็ possession game นะครับและแผน สอง สอง ห้า ครับพี่น้อง ไปดูแผนนี้ครับ ยืนทางออกมานะครับกลางก็ทางเรียงกันกลางรับหนึ่งตัวแท็กติกหลักเป็น quick counter หลักแผน สี่ หก สามก็ไปที่ สโมสร ไปทีม setting ไปที่เป็นทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียแล้วก็ตามหา เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทครับ เลือกที่สโมสรนี้เลยซึ่งให้ส่วนหัว เอฟ ซี หลักแผน สี่ หก สาม โอเคกดดันไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป จะเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับการรับหนึ่งสองข้างเป็นสเตฟิลกลางลูกสองตัวเซียบหนึ่งตัวนะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter และแผน สี่ หก สาม สโมสรซึ่งให้ส่วนหัว เอฟ ซี ครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ เอาสิบแผนที่เป็น formation สี่หนึ่งสามสอง และก็ สี่สามสองหนึ่ง ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับ formation แบบไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นตัวด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ